สนับสนุนโดย เดอะบอดี้ช็อป ที่รักสตูดิโอ 53 เดอะซาลอนแอนด์สปา
บีเตือนนิดนึงนะคะ ระวังตัวนิดนึง เพราะว่าจากการทำงานมาเนี่ย คือบีเป็น matchmaker อยู่แล้ว ทุกวันบริษัทจะได้รับโทรศัพท์มาเกี่ยวกับคนที่ใช้ online dating หรือแชท MSN อะไรก็ตามนะคะ เยอะแยะมากมาย ที่หนึ่งเคยเจอมิจฉาชีพนะคะ เขาเคยโอนเงินไปให้คนอีกฝั่งหนึ่ง โดยที่มิจฉาชีพใช้เวลาคุยกับเขานานเป็นปีเลยนะคะ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพหลายๆคนเนี่ยเขาสร้างความเชื่อถือสร้างความสนิทใจกันเป็นปีนะคะ เขาค่อนข้างจะใจเย็นกันมากๆอ่ะก็ค่อนข้างมืออาชีพนะคะ ทั้งเลยที่ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นผู้บริหารชื่อดังเลยล่ะค่ะบียังไม่อยากจะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ว่าไปโอนเงินกันเป็นแสนๆได้ยังไงกับคนที่อยู่อีกประเทศหนึ่ง แล้วก็มีอีกเยอะที่ โกงอายุตัวเองเป็น 30-40 ปี ดังนั้นเนี่ย เวลาเราจะคบกับใครอย่าเชื่อคนมากเกินไปกับคนที่ไม่เคยเห็นหน้า มันเปอร์เซ็นต์ในการพบรักออนไลน์มันคงมีบ้าง แต่มันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดที่ ก็ไม่ได้มีเยอะค่ะ แล้วก็ไม่ก็ยังไม่ปลอดภัยนะคะ ดังนั้นถ้าบีแนะนำถ้าเป็นไปได้ ถ้าคุณอยากจะหาความรักออนไลน์ ทันทีที่คุณใช้ออนไลน์นะคะ คุณ รีบแลกรูป บางทีแลกรูปแลกเปลี่ยนรูปมันก็ไม่ได้บอกอะไรนะคะว่า จะเป็นสิ่งอย่างที่บอกหรือเปล่า เพราะบีเห็นลูกค้าบีบางคนที่มา บอกว่าคุยกับผู้ชายฝ่ายชายบอกอายุ45โผล่มาอายุ70อะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนที่บอกว่ายังไม่มีลูกไม่มีสามี แต่งงานกันแล้วทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าออนไลน์มันไม่มีอะไรที่พิสูจน์กันได้ ดังนั้นเนี่ยถ้ากดคุณจะใช้ออนไลน์ ทันทีที่คุณใช้คุณรีบบอกเขาว่าเราขอแลกเปลี่ยนเบอร์โทร คุณอาจจะเริ่มโทรศัพท์กันก่อน ดูว่าฟังเสียงแล้วไอ้นี่มันคงไม่บ้าแน่อะอาจจะเริ่มนัดเจอกัน ทีนี้พอนัดเจอกันเนี่ย กรุณานัดในที่สาธารณะนะคะ ให้มันมีคนเยอะๆร้านกาแฟในห้าง แล้วก็คุยให้เข้าประเด็นว่าคุณเป็นยังไงลองพูดจาดูเราต้องใช้วิจารณญาณมากๆในการเจอคนจากโลกออนไลน์ ถ้าคุณโชคดีคุณก็อาจจะได้เจอคนดีๆ แต่ถ้ายังไงเนี่ย บีฝากจริงๆค่ะ การใช้เจอคนออนไลน์เนี่ย พยายามอยู่ในโลกสาธารณะ ให้มีเพื่อนมีอะไรรับทราบว่าเราไปเจอใครที่ไหน แล้วก็อย่าเจอใครดึกดื่นนะคะ อย่าให้เขารู้ว่าเราทำงานที่ไหน อย่าให้รู้ว่าบ้านเราอยู่ไหน เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าคนสมัยนี้คิดอะไรนะคะ ก็ด้วยความเป็นห่วงจริงค่ะ ยังไงคิดพิจารณาดูให้ดีนะคะ